แม่รอเป็นกำลังใจให้ขอบคุณมากๆครับผม ขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับผม โอเค 2 ทุ่มกว่าละ เดี๋ยวผมจะต้องไปแล้วนะครับผม จะต้องลงไลฟ์สดแล้วนะครับ ขอบคุณแม่ๆทุกคนนะครับผมที่คอย support ผมที่คอยเป็นกำลังใจให้ผมตั้งแต่สมัยแรกจนถึงสมัยสุดท้ายเลยนะครับผม ผมดีใจมากๆที่ผมแบบว่าได้มายืนอยู่จุดๆนี้นะครับ ขอบคุณแม่ๆทุกๆคนนะครับ แล้วผมจะมาไลฟ์สดให้ดูใหม่นะครับ ถึงตอนนี้ ผมจะยังไม่ได้กินข้าวเย็นก็เถอะ แต่ผมก็หิวแล้วเช่นกัน ขอบคุณที่คอย support กันมาตลอดนะครับ และผมจะสัญญาว่าผมจะอยู่ในเส้นทางนี้ จะตั้งใจทำให้ดีที่สุดนะครับผมรักแม่แม่ FC ทุกๆคนนะครับผมรัก FC ทุกๆคนเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็อยากจะบอกว่าไปกินข้าวกันเถอะครับ <laughs> ไปเดี๋ยวผมไปแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปแล้วนะครับผม เพราะว่าที่ผมกินชาบูทุกๆวันน่ะ จริงๆแล้ว ผมน่ะ ผมหิว และตอนนี้ ผมจะต้องไปกินข้าวแล้วครับ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง ใช่ไหมครับ และสำหรับวันนี้ ต้องกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีครับ เอ้ย โฆษณา
วิตามินซี 200% ดื่มง่ายง่ายอร่อยด้วย
ตังไม่มีสงสัยจะอด ผมขอไปกินข้าวก่อนนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน
มาเลยทันทีวันดีคืนดีไม่เคยจะหมดคุณป้าตอบมาอย่างดีวันนี้ sorry หนุ่มครกมันหมด
บ๊ายบาย ไว้เจอกันนะครับ บ๊ายบาย